เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน แล้วสาระบอกมันด้วยพรุ่งนี้เจอกันที่บ้านไอ้ต้าโอเคพี่เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันเดี๋ยวผมไปรอเลยผู้ชายมาเยอะๆเลยมาผมชอบอ่ะขอหนักๆได้ปะขอหนักๆได้ปะอยากเจอไหวโหลพวกนั้นอ่ะขอหมดเลยมาคิดว่ากูกลัวมั่งมั้งพวกมึงไงโหลเลย ทรงลาวเลย
ก็ลูกเล่าให้ฟังว่าทะเลาะกับแฟน พอถาม ซักถามไปมานะลูกก็สารภาพว่าคนที่ทำร้ายเนี่ยคือแม่แฟน แล้วก็พรรคพวกของแม่แฟน
ส่วนที่นนทบุรีคุณผู้ชมค่ะเด็กน้อยคนหนึ่งผู้หญิง
อืม
อายุยังน้อยอยู่เลยนะ
ค่ะ
15 ปีมีแฟนอ่ะอันนี้โลกมันก็เปลี่ยนไปแล้วเนาะก็ไม่ผิดแต่ปรากฏว่าทะเลาะกับแฟนหลังจากนั้นแม่เลยโทรศัพท์มาลูกทะเลาะกับลูกแม่เหรอไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่เคลียร์ให้นัดเจอกันที่ห้างดังนะลูกนะเดี๋ยวแม่จะเคลียร์ให้แต่ปรากฏว่าแม่ไม่ได้ไปคนเดียวค่ะพาผู้ชายผู้หญิงเป็น10ไปรุมแล้วจิกหัวน้อง15ค่ะ
ค่ะ
คืออันนี้เป็นคลิปนะคะที่แบบเหมือนกับเป็นหลักฐานที่ย้ำเลยว่าเฮ้ยอย่านะมึงอย่ามายุ่งกับลูกกูอ้าวไหนแม่บอกจะมาเคลียร์
อืม อืม
ลูกจ๋าทำไมโหเอาคนมาคือผู้สื่อข่าวได้รับการร้องเรียนนะคะว่าเนี่ย คือน้องอุ้มเนี่ยอายุ15ถูกแม่แฟนทำร้ายร่างกายจิกหัวแล้วตบแล้วมีการพกอาวุธไปด้วยนะคะคุณผู้ชมจะเห็นจากกล้องวงจรปิดเดี๋ยวเราดูกล้องวงจรปิดจะเห็นชัดเลยนะคะคือลักษณะเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ โอ้
เนี่ยเขานัดกันอยู่หน้าห้างดังอันนี้เป็นฝูงเลยนะอันนี้คือเพื่อนของน้อง15คือเขาก็มาเป็นเพื่อนหลังจากนั้นแตกคือเลยเพราะว่าคนฝั่งตรงข้ามมีมีดมาด้วยไง
ฝั่งแม่นะ
ใช่จะไล่ฟันเขาอะนะคะก็เลยต้องรีบวิ่งหนีแต่น้องเนี่ยโดนเต็มๆเลยโดนจิกหัวนะคะหลังจากที่
โอ้
ก่อเหตุเสร็จปุ๊บเนี่ยปรากฏว่ามันมีการเผยแพร่คลิปคลิปหนึ่งออกมาผู้ชายนี่ไม่จบนะคือไม่แมนเลยอะ
อืม
หลังจากที่พาแม่ไปตีเขาแล้วเนี่ยนะคะปรากฏอัดคลิปข่มขู่เขาด้วยบอกมึงเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะเว้ยเฮ้ยไม่กลัวหรอก
ไร้สาระ บอกมันว่าพรุ่งนี้เจอกันที่บ้านไอ้ต้า โอเคพี่เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันเดี๋ยวผมไป
ไปข่มขู่เขาผู้หญิงก็บอกเฮ้ย
อืม
รอเลยผู้ชายมาเยอะๆเลยมาผมชอบอ่ะ
ทำแบบนี้ได้ยังไงอ่ะเป็นผู้ชายนะแล้วมันบอกด้วยนะเอาผู้ชายมาเลยจัดหนักๆเนี่ยค่ะ
ขอหนักๆได้ปะขอหนักๆได้ปะอยากเจอไหว โหล
คือคลิปเหตุการณ์ที่เป็นหลักฐานที่ทำให้ทางฝั่งของคุณแม่ก็คือนางสาวออยอายุ
แก่กันก็ด่ามันโต
38 ปี
ค่ะ
นำเอาน้อง
ปัญญาอ่อนบ้าหาเมียเหอะ
อุ้มเนี่ยมาร้องเรียน
โตโตกันแล้ว
ต่อทางผู้สื่อข่าวนะคะว่า
ไม่รู้จักเคารพอะไรไปเคารพหรอผู้ใหญ่นะเว้ยไปด่าเขาอ่ะ
กลัวว่าเรื่องนี้มันจะหายเงียบและจะไม่ได้รับความเป็นธรรมคือเรื่องของเรื่องมันเป็นยังไงคืออย่างนี้ค่ะ ทางฝั่งของน้อง15ไปเล่าให้คุณแม่ฟังว่าแม่ตามนั้นเลยหนูคบกับผู้ชายคนนี้มา4 เดือนก็ทะเลาะกันแบบตามปกติแต่ครั้งเนี้ยปรากฏว่ามีแม่เขามายุ่งด้วยฝ่ายชายแล้วก็ทำร้ายร่างกายหนูจนเจ็บสะบักสะบอมพอไปแจ้งความปรากฏว่าตำรวจก็เงียบหายไม่ดำเนินการอะไรคุณแม่เลยบอกว่าร้องสื่อเรื่องน่าจะคืบเพื่อความปลอดภัยของลูกสาวฟังคุณแม่เล่าค่ะ
ก็ลูกเล่าให้ฟังว่าทะเลาะกับแฟน ซึ่งตอนนั้นไม่รู้ด้วยว่าลูกมีแฟน ค่ะ ก็ตกใจนิดนึง พอถาม ซักถามไปมานะลูกก็สารภาพ ว่าคนที่ทำร้ายเนี่ยคือแม่แฟนค่ะแล้วก็พรรคพวกของแม่แฟน
ตอนนั้นจิตใจเราเป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกแย่ค่ะรู้สึกแย่ว่าเราไม่เคยตีลูกเราเลย แต่พอเห็นบาดแผลลูกที่โดนทำร้ายเนี่ยเราก็รู้สึกแย่
ทางฝั่งของแม่ผู้เสียหายนะ แม่ที่บอกว่าไปยกพวกไปเนี่ย
ค่ะ
เราก็ได้คุยเหมือนกันนะคุยกับแม่มดนะคะเขาชื่อมด
เออ อ๋อ
แล้วแม่ก็เลยเล่าให้ฟังบอกโอ๊ยเรื่องนั้นไม่ใช่การไปรุมตบเขาหรอกเรื่องจริงเนี่ยแม่บอกว่าแม่ต้องการจะไปเคลียร์เรื่องให้กับลูกชายเท่านั้นเองเพราะว่าสองคนเนี่ยเขาทะเลาะกันแล้วไม่เคยนะจะบังคับให้กราบเท้าอะไรแบบนี้เนี่ยยืนยันไม่ได้มีเจตนาจะไปทำร้ายตั้งแต่แรกนะคะตั้งใจไปเคลียร์ปัญหาจริงๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเดี๋ยวคุณนักข่าวคุณอ้อภัยจิตรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแม่สะดวกแม่เสร็จงานแล้วเดี๋ยวแม่จะคุยให้ฟังว่าเรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้นนะคะโดยบอกว่ามีทั้งคลิปมีหลักฐานยืนยันว่าวันนั้นเนี่ยแม่ไม่ได้ยกพวกไปรุมทางผู้เสียหายซึ่งเป็นแฟนของลูกชายที่อายุ15จริงๆ
อ้าว จ้ะ ค่ะแม่ จ้ะ
เดี๋ยวรอก่อนคุณแม่กำลังทำงานอยู่ขับรถอยู่
แต่คนเยอะเลยนะแม่นะ เขาอ้างว่าทางฝั่งนี้มีมีดไปด้วยเดี๋ยวยังไงแม่ชี้แจงอีกทีนะคะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายค่ะคุณแม่คะ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็อยากให้คุณแม่มาชี้แจงให้ชัดๆ